<coughs> สวัสดีคร
ตั้งป้อมนะตั้งป้อัมนะ
บ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับผมเกาเกมเนี่ยวันนี้มาอยู่กับเกมฮอนนะครับ ในโหมด devo Wars นั่นเอง
ระเบิดลง
นั่นจะเป็น
ดึงมา
ในโหมด
ตาย
ใหม่ใน patch นี้ละกันโอเค เหมือนคลิปเก่าละกันพูดโอเคจริงๆมันก็เป็นโหมดนานนั่นแหละ นี่ไงเริ่มมาก็ ฮุกกันอย่างโมมันเรียบร้อยครับผม เดี๋ยววันนั้นคลิปแรกเราเล่นสาย damage บ้ารอบนี้เราผมจะเล่นสายอะไรวะ เพิ่มระยะแล้วกันแบบฮุกไกลๆแล้วก็ฮุกเร็วๆอ่ะ แบบ รอ headshot ไม่มี ดึงมา
เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ ช่วยหน่อยดิ
ดึงเพื่อนหน่อยเว้ยอยู่นิ่งๆทำไมอ่ะอ๋อแล้วก็จะหลบ เอ้าโดนนะผม นี่ครับผม ข้อดีของการเราฮุกไกลๆ ก็คือถ้าเราฮุกเนี่ย แล้วก็ เหมือนถ้ายังไม่ถึงดินเนี่ย ถ้ายังแบบยังไงวะ ถ้ามันยังเดินไม่ได้ก็คือเลือดมันจะลดเรื่อยๆครับ เนี่ย ถ้าอยู่บนโซ่เนี่ย แต่ข้อเสียมันก็คือ
ช่วยด้วย
รอเหมือนรอโซ่ถึงตัวเราก็นานนิดนึงอะไรประมาณนี้
ช่วยด้วย
นี่ครับโดนสองตัวเลยฮะ อียะ ไม่โดนว่ะ โหมดนี้เป็นอีกโหมดนึงอันแน่แน่แน่อะไรอะไรบ้าเปล่ายืนนิ่งเลย นี่แน่ นี่ครับนี่ระเบิด เขาก็ให้ดึงมาหาระเบิดอะไรประมาณนี้ ดึงไปเด็ดึงไปเด็
อะไรไม่
โดนปะ เอ้าโดนนะผม เรียบร้อยปื้ม เอ้าโดนดีนายเฉยเลย นี่แน่มา โดนเปล่าอุ้ยกระตุกกระตุกต้องขออภัยโอ้โห headshot นะผมสุดยอด ถ้าจะให้เกิดการ headshot เนี่ยก็คือ
ช่วยด้วยดึงไม่ได้แล้ว
ต้องโดนฮุกซ้ำสองรอบอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคฮุกตังเอาอดแดก มานี่ ตาปะ
จำเลย
ไม่โดน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาของดีกว่า เอาของเลือดสาดแล้วผมอันไหนว่าเลือดสาด นี่แหละ ว่ามันจะเหมาะมากกับ อะไรวะ ไอ น่าได้ระเบิดว่ะ เฮ้ยฮุกเราหน่อยแก
ฝั่งนี้ไม่มีเลยอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ เออ
โอ้ก็คือไอเทมข้อดีนี่ก็คือเหมือนเวลาเราฮุกเขาโดนก็คือเลือดเขาจะสาดเรื่อยๆอ่ะ เหมือนติดพิษง่ายๆก็คือติดพิษแล้วกัน โดนปะนี่ไงนี่ไงตายไม่ตาย แต่ก็ได้อยู่ ฮึบได้ตังค์
เห็นทุกวันเรีย
เลยได้อยู่ครับผม
สเต็ปไหม
เดี๋ยวเรามาอัปเกรดนี่ก่อนนี่มันอัพได้3 ครั้ง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ยโหมดนี้ถ้าสมมติว่า เราดึงแล้วก็ยังไม่สุดระยะ ถ้ามันชนสิ่งของมันจะเด้งกลับมานะครับผม ตายหมดแต่พูด อย่า อ๋อในสกอร์เราก็นำไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครคิวถึง60ก่อนก็คือชนะไปเลย พวกเพื่อนมา อ๋อเพื่อนก็ฮุกอีกคนนึงมา เอ้ยก็เดี๋ยวหลบหลบวะ มานี่ โดนเปล่าไม่โดนเอ้าโดนว่ะ เนี่ยเอ้าอีกคนนะผมไม่ใช่เรา บ้าจริง นี่แน่ รอรัดนะผมเอ้า fuck you the fuck ดึงผมหน่อย ดึงเพื่อนไหมอ่ะเพื่อนไม่ดึงเหรอ
ตายแล้ว
ดึงผมหน่อย โห
Bar, dude. Consider this
ไม่มีใครช่วยเขาเลยอ่ะ เศร้าโดน ไม่โดนวะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ช่วยเว้ย ช่วยเว้ย
เดี๋ยวเดินไม่ถึง
โหถ้าปิดขนาดนี้ไม่รอดแล้วแหละเพื่อน
นี่ใหม่เห็นเปล่าดูสเต็ปนะ
Headshot headshot โหไม่โดนนี่ไง headshot จริงด้วย อะไร หืมหืมหืมโอ้ยโคตรแรงอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดึงหน่อย อ๋อ
เอาแล้ว
โหตายเลย เดี๋ยวผมจะดึงอีกอันหนึ่งคือออกอะไรต่อดี จะทำให้สามารถฮุกผ่านเพื่อนร่วมทีม
เฮ้ยคราวนี้ไม่ต้องดึงมาแล้ว ไปตายไปดีกว่า
อันนี้ฮิวเลือด ทำให้สามารถปลดปล่อยฮุกออกจากด้านหลังได้ เหมือนจะฮุกยังไงวะไม่เข้าใจวะ เหมือนอ๋อเราจะฮุกทางหลังอะไรมานี้ได้เหรอ เอ้ยยะ เดี๋ยวมัน
โอ้ยมันดึงปอนไปแล้ว
เอ้ยนี่ไงฆ่ามันเฮ้ยระเบิด ฮุกระเบิด ไม่โดน
<laughs>
ไม่ ไหนวะ ไม่โดนเลย ไม่โดน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเปล่าเห็นแล้วเปล่านู่นไม่โดน What the fuck อ้อโดนเพื่อนนะผมดีใจด้วย ผมไม่ออกนี่เลยเอา
เฮ้ยไม่ต้องดึงมา
โดนนะผมเรียบร้อย เรียบร้อยเจ็บหนักมาก headshot โอ้ ออกเลยดี เฮ้ยเดี๋ยว นิ่มยิงออกไปเพื่อดึงตัวคนเข้าไป หาเสาหรือเป้าหมายเฮียกูตายแล้วน่ะ อย่าเพิ่มระยะไปอีก นี่ไง เอาตายใครดึงจะเพิ่มระยะ ใช่ปะ จะเพิ่มระยะ ต้องลอง เพิ่มระยะในการฮุกครับผม ดูเลือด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  นั่นมันเลือดไหลหรือเปล่า นี่ครับผมเลือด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  เลือดเป็ด มันคือ ทุกครั้งฮุก เกิดการชิ่งเพิ่มระยะไปอีกอ๋อถ้าเรา
ดูสเต็ปดู
สมมติว่าเรา เหมือนถ้าเราฮุกโดนกำแพงอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มระยะให้เราอะไรประมาณนี้หรือเปล่าถ้าผมเข้าใจในแบบ
เฮ้ยบอกไม่ต้องดึงมา
เอาจะทำอะไรอ่ะ จะอยู่ทำไมตรงนั้นอ่ะ
เอาดึงมา
โดนนะผมเรียบร้อย
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูหน่อย
อุ้ยโคตรแรงเลยอ่ะ บ้าจริงทีเดียว แล้วก็ออกคิวมาครับผมบอกของม่วงๆของผมเนี่ยไม่รู้จะออกอะไร ดึงมาโดนนี่แน่ลัดช็อตไป
เอ้ยไม่ทันเลยเพื่อน ออสก่อน
นี่ผมโคตรไกลอ่ะบอกเอ้าไล่นี่เฉย
เอ้ย
ตี
ขอต่อไปจะสามีทางเหลือไหม
ต ตี นี่ไงนี่ไงใครดึงมา
ช่วยเพื่อนใครวะเนี่ย
ช่วยหน่อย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 
อดลาด
ช่วยไม่ได้กูจะตายแหละตายแหละ
อุ้ย
อ่าแล้วกู
นี่ผมโคตรแรงเลยฮุกเนี่ย นี่ไง ลัดช็อตอย่างโหดนะผมช่วยหน่อยช่วยหน่อย บ้าจริง แล้วก็เราจะออกเป็นเพิ่มความเร็ว
ป๊อดช่วยด้วยป๊อด
นี่เนาะ โคตรไกลอ่ะดูดิ
ป๊อด
โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
ไม่มีใครช่วยเลย
อุ้ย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 
ดูตั้งแต่ดูตั้งแต่กัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยช้าสิช้าเมธนะอย่าทำเล่นเดี๋ยวแพ้
ดูดิ กว่าจะกลับมาสู่เจ้าของนะ
ลากมา โอ้ยแวบเลย
ดูดิ อ๋อโดดดึงโดนด้วยครับผม
ไม่โดน
นี่เนี่ย โหยืนนิ่งเลยมอบตัว เขาเรียกว่าจำนม จำนนนะผมไม่ใช่จำนม
เอาเดี๋ยวเอาจริงละ
เอ้ยแล้วค่านี้มันต้องซื้ออะไรอ่ะ
damage ไม่มีเลยอะ เฮ้ย ตายเถอะ บอกเลยตายเถอะ ก็จะออกเป็นไอ้นี่ครับผม
จริงละเดี๋ยวแพ้
ไม่เอาจริงด้วยวะแพ้
โดนเต็ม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 
นี่ครับฮุกตรงเนี้ย ขอบดูดิ แบบ
เป็นไงปอนเป็นไง
อยู่ตรงนี้พอฮุกอ่ะ เนี่ยดูดิ
ดูฉันดิ
ดู
โอ้เด็กๆไปเนาะ
ยังถึงอ่ะ
แม่งชอบชนไอ้เนี่ยชนเหลี่ยมแล้วแม่งชอบเด้ง
นี่แน่ ฮุกแบบหลับตา
ดูฉันดูฉัน
ทะลุโดนหรือเปล่า
เห็นต้นจิตสัมผัสอ่ะ
เหมือนจะโดนไม่โดน
เดี๋ยวทำให้ดู
เอามันก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้
ใหญ่เลย
โดนก่อนเลยไม่นะ
โดนนะผม ไม่โดนหรอกอ๋อโดน item
เพื่อน
เฮ้ยฮิว
ปั๊บเบา
เพื่อน เพื่อนเราด้วยเพื่อน
ไม่โดนอีกแล้ว
ดี
ไงวะ
อ้าว
มึง ขอคอน
เฮ้ยใครยิงไอ้ skill ฟินที
ระเบิดนะผม
ยิง
แล้วระเบิดอะผม3
นี่ปอนเอานี่
2 1อ้าวกำดึงเพื่อนมา รับไม่ได้รับไม่ไหวอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยแต่มีไอ้อันนี้ก็ดีนะอันที่มันดึงเสากับเพื่อนได้เนี่ยเวลาโดนดึงไปแม่งดึงกับเพื่อนแล้วก็ไม่โดนดึง
ดึงมาเอ้าหูไม่โดนนะผม รู้สึกว่าจะว่าวไว้หลายรอบมันเนี่ย เหมือนจะแตกไปแล้วด้วย นี่ผม headshot เฮ้ย บ้าจริง โหดูกว่าจะมาไหนวะเข้าไปรับ นี่โดนแน่นอน ไม่โดนป่ะเอ้ย ต้องไปฮุกนี่ไง
นี่เอานี่เอานี่เอาตัวนี้
ปุ๊บปุ๊บชิงมาชิงมาโดนไม่โดนเหรอโอ้โหไม่โดนนะผม เสียใจมาก ดูดีกว่าจะถึงยี่ตัว บอกเลยว่า หนาแน่นอนโดนโดน โดนนะผมสองตัวด้วยฮะ
ใจเฉยอะ
นี่ไง
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยโอ้ยแหลก ชิง โอ้โห
บ้าหรือเปล่า
โอ้ย
ดีบ้าหรือเปล่า
Walking the nose.
หัวร้อนไป
บ้าหรือ
เฮ้ยใครกลางวะกระเด็นกลับเลย
เอง ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ ดึงแม่งเลยโดนดึงมาทำไมมานี่เลย
โดนอีกแล้วจิตพลาด
ปอนดูนี่ปอนดูสเต็ปปอน
มานี่เลย
ใหม่ดูสเต็ปดู
อุ้ย
ไหน เออ ดูเดินแล้วล่ะ อุ้ยช่วยด้วย ก็บอลดู แน่นะจิตสัมผัสอะไม่ก็ อยู่ที่ด้วยอยู่กับพี่
มีจิตสัมผัสด้วยวะ
โดน หรือเปล่า
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่ไงดึงไม่มองดึงโดนด้วย
เอ้ยแวบว่ะ มันจริงเลย
ดึงไม่ดูดึงไม่มองวิ่งดิเอาไม่วิ่งอ่ะ
โอ้จะไปทำไม เราไปนี่หว่าแล้วก็มา
เอ้ยดึงช่วยแล้วมา
โอ้โห headshot
อ้าวไม่ถึง
บ้าจริง
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
รู้สึกว่าดึงโคตรเบาเลยอะถ้าไม่ใช่สาย damage อะ
ไม่ต้องมีทางไป
เหมือนจะแพ้แล้วน่ะ สกอร์จะแพ้แล้วด้วย
ดูเต็บดูเต็บ
แต่ดูโอ้โหโคตรยาว
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยช่วย โดนแล้ว เดือดกี้
โดนนะผม
บอลครับ
โคตรแรงอ่ะ นี่นะ สู้เปล่า ไหนสู้เราเปล่าอ๋อหอมันสามัคคีจังวะ นี่แน่ โอ้ย เหลือสองตัวแล้ว
ดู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 สเต็ปนี้สเต็ปนี้โอ้ไม่ไอ้ปอนบอล
ยังไงเหลือสองตัว
นี่ดึงตัวนี้ไปเร็ว เออ
โอ้โหไม่โดนนะกำจัดทิ้งได้อยู่ เหลือตัวเดียวยังไง
สเต็ปดูสเต็ปดูสเต็ป
ไม่ไหวจะสเต็ปแล้วเว้ย
เอามัน
อ้าวงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ